Boytoyrc วันนี้พี่ชินนะครับห่างมารับ Air ทู เอส นะครับวันนี้อันนี้นะครับแน่นอนนะครับวัยรุ่นสุดๆโอเคนะครับ
ไอ้รุ่นไอ้รุ่นเหลือน้อย
เพิ่งโหลดแอปกันอยู่เลยนะครับเนี่ยโหลดแอปกันอยู่เลยมือใหม่นะครับป้ายแดงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวชมพี่ชินบินกันนะครับ
ถัด
ทีหนึ่งกดอีกทีหนึ่งตรงนี้โอเคทีนี้เปลี่ยนเป็น record กดปุ๊บ
ครับ
ทีเดียวไม่ต้องแช่โอเคกดทีหนึ่งนิ้วชี้
อ่า ปึ๊บ
โอเคนับห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้า stop record
ครับ
โอเค
อ่า
pan pan ไม่ต้องใช้นิ้วโป้งอ่ะ pan กล้องลง
อ่า
pan กล้องลงเลยโอเค
อ่าได้เอาขึ้นแล้ว
อ่ะ pan กล้องขึ้นอ่า
เอาขึ้น
พอโอเคขึ้นเอาขึ้นก่อนเอาเอาให้ได้ระดับอันนี้มันเงยไปครับอันนี้มันเงยเอาให้ได้ระดับมันมีเส้นอยู่อ่ะพี่ชินเส้นของ
อ่า เอาเลย
balance อ่ะอ่ะเส้นจะมีเส้นเส้นอยู่เล็กๆอ่ะอ่าเห็นไหมพี่ต้องเห็นเส้นเปลี่ยนโหมดซูมนิ้วโป้งค้าง
อ๋อ โอเค เดี๋ยว ซูม ฮะ
นิ้วชี้ทำงานพร้อมนิ้วโป้ง หมุนเลยหมุนหมุน
อ๋อ
อ่าโอเคนะเป็นไงถูกใจพี่ชินนะโอเคอ่าเนี่ยนะครับอ่าอ่าไปเลยไปเลยโอเคเนี่ยนะครับอ่า
อ๋อ รู้เรื่องแล้ว
Firstflight นะครับ อ่า
เดี๋ยวก้มดูก้มดูหน่อย
โอเค
ผม
นั่นแหละแจ๋วยินนั่นแหละอ่าก้มดูขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยตอนนี้มันยิบสะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ไหนดูตรงไหนความสูง
นี่ไงนี่ไงโอเคพอพอพอเขาไปยินกำลังดีอ่ะ
อ๋อ อ่า
เอาสักหกสิบเมตรพอ pan กล้องขึ้น
หันกล้องขึ้น
อ่า pan กล้องขึ้นเดี๋ยวน้องบอยจะให้พี่จินถ่ายภาพให้ผมอ่ะหันไปทางนี้
เบิ่งนะหันกล้องขึ้น
หันไปมุมนี้สวยกว่าครับเดี๋ยวผมด้วยอ่ะ
เอาขึ้นไปตรงกลางก่อน
อ่า อ่าคือสูงไปสูงไปเอาอยู่ตรงเส้นพอดีครับตรงเส้น
อ่าโอเค
อ่าโอเคทีนี้หันไปทางซ้ายครับพี่จิน
หันซ้าย
ซ้ายซ้ายเบาๆอ่าคือพอครับอย่างนั้นแหละครับสวยแล้วพี่จินตะกี้สวยแล้วซ้ายอีก ซ้ายอีกขอมุมนี้เลยครับอ่าโอเคพี่จิน record ปุ๊บ อ่าโอเค
และก่อนเรากดตรงนี้ก็ได้ไหมอ่ะ
ใช่
ตรงนี้ก็ได้
แล้วแต่ขนาดทีนี้พี่จินซูมซูมไปน้องบอยเลยซูมซูมทำไง
นี่ก็นี่ก็ได้ ซูม อ่าซูม
นิ้วชี้กดนิ้วชี้กด
อ่าซูม
ซูมแอบผมขอดูทางด่วนหน่อยซูมเข้าไปพี่จินนั่นแหละโอเคนะครับเดี๋ยวมาชมภาพกันนะครับเดี๋ยวผมดูดออกมาให้ดูนะครับ
อ่า
อ่าใน zoom in
อ่า
โอเค zoom out ออกมา โอเค อันนี้คลิปแรกนะครับจากฝีมือพี่ชินนะครับ Firstflight Air ทู
เออ เจ๋งเว้ยได้ได้
เอส เป็นไงเจ๋งไหมพี่ชินครับจะอ่ะกด
เออ
stop record ปุ๊บ อ่ะน้องมาขอภาพนิ่งอ่ะภาพนิ่งทำไงพี่ชินนิ้วโป้งนิ้วโป้งปุ๊บแชะ
อ่า อันนี้โป้งได้แล้ว
อ่ะกดเลยครับกดกด
ถ่ายลง
โอเคทีนี้ เดินหน้าไปเลยครับเดินหน้าไปให้เท่ากันเลยพี่ชินเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเองเลยอ่านะครับ
อันนี้ระยะไกลเราอยู่มองไหนอันนี้เหรอ
นี่ไงครับนี่ครับอ่าโอเคตอนนี้ความไกลอยู่พอพอครับพี่ชินพอความไกลอยู่ร้อยเมตรแล้วครับความไกลเราความสูงอยู่หกสิบสี่โอเคครับอ่าเดี๋ยวหันหันมุมนี้มาเปลี่ยนอีกสักมุมหันมาทางขวาหน่อยพี่ชินอ่าเปลี่ยนภาพมั่งเดี๋ยวเขาจะเบื่อเอา
ร้อยเมตรละอ่า อ่า
อ่าเปลี่ยนไปอีกขวาอีกขวาอีกทีนี้อ่าพอพอพอพี่ชินพอมุมนี้สวยภาพนิ่งหนึ่งที่
ภาพนิ่งกด
โอเค
โป๊ะ
อ่า record อีกรอบหนึ่งซ้อมนะครับตรงนี้ ปึ๊บกด
อ่า เฮ้ยพักเอามา
โอเคครับ กดเลย record โอเคครับ
อ่า
อ่า ลองก็ทีนี้ลองแพนกล้องลองมาดูเบาๆพอลองเอาฝึกนะครับ อ่าเหมือนดูเหมือนดูงานคอนเสิร์ตเราอะพี่ชินอ่า
อ่า
อย่างเงี้ย แล้วก็กดซูมเข้าไปดูบ่อน้ำก็ได้ครับ ลองดู อ่า เนี่ยนะครับนั่นแหละครับ อ่าเนี่ยครับ
โอ้โหนี่แม่งทำได้เว้ย
ยังไง ถูกใจนะครับเนี่ย
เออใช้ได้แล้ว
โอเคครับพี่ชินเนี่ยครับ
ฝีมือระดับพี่นี่แค่นี้พอแล้วไม่ได้แล้ว
อ่าแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก็เก่งครับ เดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวก็เก่งทีนี้ก็มันก็มีแค่นี้แหละครับตั้งเลย
อ่า
เนี่ยครับบอกว่าผมสองกับผมกับพี่ชินยืนตากแดดกันร้อนมากนะครับ
เอามือปล่อยยัง
<laughs> แต่ว่าเนี่ยครับก็
ปล่อยยัง
ปล่อยเลยปล่อยครับ ยกออกไปก่อนเลย โอเคนะครับนะครับ แต่มันเนี่ยครับ มันสู้ลมได้แบบสบายๆนี่นะครับ
เออได้
ส่วนมาแล้วครับ กลับมาแล้วเนี่ย ครับเนี่ยกันเพื่อ
อ่าอ่าสมมติมันจะไกลใกล้สาย
อ่า ให้แบบว่าให้เขาแบบว่ามาใกล้ๆเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันใกล้สายเกินไปเราก็เถิบออกไป
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้มันแป๊บหนึ่งอ่าอันตรายไปหน่อย โอเคมาแล้วนะครับ อ่า คอร์สวันนี้ถือว่าพี่ชินเรียนรู้ไวมากนะครับ อ่าครับดันขึ้น อ่า ซ้ายดันขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย โอเคพี่ชินเบาๆเบาๆอ่าทีนี้ลงครับลงลง
ลง
ครับ มือขวาเข้ามือซ้ายกดลงค้างเลยครับ มือซ้ายสั่งลงค้างเลยครับ ลงค้างเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับเป็นไงเป็นไง อย่างเท่ครับเป็นไง ครับผมครับ ขอบคุณพี่ชินมากๆครับผมครับ เสร็จแล้วครับ